วันนี้เรามาขุดมันฝรั่งกันค่ะ อันนี้คือทองคำขาวของแม่น้อยนะคะ เอ๊ะนี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง หัวตะปูตะปีหัวบ่ใหญ่ค่ะ หัวบ่ใหญ่เด้อค่ะพี่นี่ อันนี้อันนึง นี่ค่ะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง จริงๆแล้วเขาไม่ให้ปลูกรวมกันนะคะ แต่ว่าของเราไม่มีจำกัดค่ะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง เนี่ย น่ะ อีกหัวหนึ่ง นี่ น่ะ นี่ ปลูกรวมกันไปค่ะ อืม อีกหัวหนึ่ง เนี่ย อีกหัวหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ผลผลิตดีเท่าไหร่ ทางใต้มีบ่ มีอยู่ เนี่ย อีกสายพันธุ์หนึ่ง เนี่ยคือผลผลิตของเราค่ะ เก็บตากแดดไว้จั่งซั้นค่ะพี่น้อง เราจั่งค่อยให้เพิ่นแห้งแล้วเราจั่งค่อยไปเก็บอีกเทื่อหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ยังยังมีอีกแต่ตารางมันดึงบ่ขึ้น ดึงเหง้าเพิ่นบ่ขึ้นนี่แสดงว่าเพิ่นยังมีอีก เพิ่นยังมีอีกข้างในค่ะ เพิ่นยังมีอีกใต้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 นะคะ